สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 443 นะคะ EP ที่ 443 ค่ะ เป็นวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะคะ วันนี้มี 3 ราคาด้วยกันนะคะ รายการที่ 1 ราคา 1,500 บาทนะคะ รายการที่ 2 ถึงรายการที่ 4 ราคา 700 บาทค่ะ ส่วนรายการที่ 5 ถึงรายการที่ 30 รายการละ 300 บาทนะคะ มีบริการปลายทางแล้วก็โอนเงินนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทค่ะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะสำหรับท่านไหนสะดวกโอนเงิน น้องจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆนะ เบอร์ติดต่อค่ะ 087-626-2939 นะคะ โทรสายด่วนสายตรงได้เลยนะคะ หรือจะแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะ ก่อนจะไปรับชมด้วยกันน้องฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ฝากช่องของน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านนะคะ มาค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่1นะคะเป็นสิงห์ตัวใหญ่นะคะพี่ๆนะรายการที่1เป็นสิงห์ตัวใหญ่ค่ะ 1,500 บาทนะคะ 1,500 บาทค่ะ นี่นะคะ สิงห์ตัวใหญ่นะคะพี่ๆนะ 1,500 บาทค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ถึงรายการที่ 4 นะคะ รายการละ 700 บาทนะคะ องค์นี้รายการที่ 2 ค่ะ เป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่ 2 นะคะ เป็นพระปิตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ 700 บาทค่ะ 700 บาทนะคะพี่ๆนะพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่ 3 ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ องค์นี้ 700 บาทนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ เป็นเสือนะคะ รายการที่ 4 เป็นเสือค่ะ มีรอยจานล้อมรอบองค์เลยนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ 700 บาทค่ะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 4 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 5 ถึงรายการที่ 30 นะคะ รายการละ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ เริ่มที่รายการที่ 5 ค่ะ หลวงพ่อกวยค่ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 5 นะคะพี่ๆนะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 นะคะ ถัดไปนะคะ รายการที่ 7 ค่ะ หลวงพ่อฉุยค่ะ รายการที่ 7 นะคะ หลวงพ่อฉุยนะคะ ต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ เป็นพระกิ่งค่ะ รายการที่ 8 นะคะ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 8 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 9 ค่ะ หลวงพ่อแดงค่ะ รายการที่ 9 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 10 ค่ะ หลวงพ่อทาค่ะ องค์นี้รายการที่ 10 นะคะพี่ๆนะ ชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ แจ้งหมายเลข EP 443 นะคะ ตามด้วยหมายเลขรายการได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 11 ค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ถัดไปนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ หลวงปู่สวงค่ะ รายการที่ 12 นะคะ เป็นหลวงปู่สวงค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 13 ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 13 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ขออภัยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ 13 รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆขออภัยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ หลวงพ่อเพชรค่ะ รายการที่ 14 นะคะ หลวงพ่อเพชรค่ะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ถัดไปรายการที่ 15 ค่ะ เป็นพระกุเก่าค่ะ รายการที่ 15 นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ 15 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ เป็นพระนางพญาค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 16 นี่ค่ะ ถัดไปนะคะ รายการที่ 17 ค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 17 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 17 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 18 ค่ะ หลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 18 นะคะ หลวงพ่อกันนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 19 ค่ะ หลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 19 นะคะ หลวงปู่ไข่ค่ะ เบอร์ติดต่อนะคะ 0876262939 นะคะ แอดไลน์ทางเบอร์โทรได้นะคะพี่ๆนะ ถัดไปค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ เหรียญพระครูรุ่งค่ะ รายการที่ 20 นะคะ เหรียญพระครูรุ่งนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 นะคะ เป็นหนุมานไม้แกะเก่าๆนะคะ รายการที่ 21 ค่ะ องค์นี้ 300 บาทนะคะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งน้องพูดคุยกับน้องก่อนได้เลยนะคะ จะโทรสายด่วนหรือจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลข EP 443 นะคะ ตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 ค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ องค์นี้รายการที่ 23 นะคะ พี่ๆนะพระปากน้ำเก่าๆค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 23 ต่อไปนะคะ รายการที่ 24 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ดู่ค่ะ รายการที่ 24 นะคะ เหรียญหลวงปู่ดู่นะคะ องค์นี้รายการที่ 24 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ หลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 25 นะคะ 300 บาทนะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ รายการที่ 26 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกันค่ะ 300 บาทค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 27 ค่ะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ รายการที่ 27 ค่ะ เหรียญเจ้าสัวค่ะ องค์นี้รายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ 2460 ค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะ รายการที่ 29 ค่ะ เป็นเหรียญเก่านะคะ รายการที่ 29 นะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 29 นะคะพี่ๆนะ ต่อไปรายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ 30 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ พี่ๆนะ พร้อมขึ้นคอนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ รายการที่ 30 ค่ะพี่ๆ องค์นี้ รายการที่ 30 นะคะสำหรับ EP นี้นะคะ มีทั้งหมด 30 รายการด้วยกันนะคะ เป็น EP ที่ 443 นะคะ EP ที่ 443 ค่ะ รายการที่ 1 ราคา 1,500 บาทนะคะ รายการที่ 2 ถึง 4 รายการละ 700 บาทค่ะ รายการที่ 5 ถึงรายการที่ 30 รายการละ 300 บาทนะคะ ปลายทาง 1 รายการบวกค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ ท่านไหนสะดวกโอนเงินจัดส่งให้ฟรีตั้งแต่รายการแรกไม่มีบวกเพิ่มนะคะ เบอร์ติดต่อนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ สายด่วนสายตรงค่ะ 6262939 นะคะ หรือจะแอดไลน์ทางเบอร์โทรก็ได้นะคะ สามารถแคปหน้าจอ QR code ด้านหน้านี้สแกนแอดไลน์ได้เหมือนกันนะคะพี่ๆนะ สะดวกแบบไหนพูดคุยแจ้งน้องกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะ น้องต้องขออนุญาตนะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีค่ะ